เราปิง <laughs>
A mouse has been tied to a rock.
ปิงใช่เมื่อกี้ปิงจริง เฮ้ยน่าเกลียดนะ
Thanks.
เฮ้ยเธอ <laughs> อย่าไปชดกันสิฉันช่วยพวกเธอตั้งหลายครั้งนะ <laughs> ที่อวยพรเลยอวยพรเลย เออนั่นแหละ อุ้ยชิบหายเลยอวยพรตัวเองอยู่ข้างบน <gasps> แย่จริง <laughs> โนโนโนต้องรีบตีแล้วรีบตีแล้วรีบตีเจอมี่ไม่อยู่แล้วหนีเหมือนกัน แป๊บหนึ่งซื้ออะไรได้มั่งซื้ออะไรได้มั่งมีน้ำยาเลยนะซื้อมั่งอุ้ยมีน้ำยาสุ่มมาดิ บอกเลยตอนนี้คือแบบ <laughs> จู่ๆก็จูเก่งเอาพี่ตาย <laughs> ชีวิตเดียวต้องรักษาให้ดี <laughs> เจอรี่แกตายไม่ได้เจอรี่
A teammate has been dispatched.
เอ้ยมัน <laughs> เอาเหอะ ดีจริงๆ